เล่าเรื่องแบบจับทางไม่ถูกค่ะ แอบร้ายกาจในการกัดจิก ความบันเทิงสุดโต่งฉบับพี่เต๋อนะคะ มันโดนใจจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเจ๊ขวัญช่อง Lemonseed ค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวแบบบ้านๆกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ
ชีวิตผมแม่งหมกมุ่นอยู่กับการทำยังไงก็ได้ให้เร็วขึ้น ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งเราคบกัน เธอเข้าใจผม เราย้ายมาอยู่ด้วยกัน เธอทิ้งผม
เพื่อให้อยู่เร็วขึ้น ไอต้องหยุด
เจ๊อย่าเพิ่งกด
ตั้งแต่เราย้ายมาอยู่ด้วยกัน ก็เหมือนเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ถ้าไม่มีคนช่วยคงไม่รอด
ชื่อเมทัลค่ะ
ทำอะไรได้บ้างครับ
ทุกอย่างแหละค่ะ
เรื่องนี้สำคัญต่อชัยชนะของผมมาก
ได้แม่ไปถ่ายชีวิตโคกระบือให้ตอนนี้
ก็เป็นหนังแนวแอคชั่นนะคะของผู้กำกับสายเนิร์ดอย่างคุณเต๋อนวพลค่ะ ผลงานสร้างความจดจำให้กับคนดูมาแล้วหลายเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 36 The Master Freelance BNK48 Girl Don't Cry ค่ะ Drive Tomorrow แล้วก็ How to ทิ้งค่ะ เรียกได้ว่าหนังแต่ละเรื่องของเขาเนี่ยนะคะล้วนแต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โคตรชัดเจนค่ะ อาจจะมีทั้งที่ทำออกมาถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะคะ แต่ยอมรับเลยค่ะว่าพักหลังๆงานของพี่เต๋อเนี่ยค่อนข้างที่จะ mass แล้วก็เข้าถึงคนดูได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้นะคะ กับหนังเรื่องใหม่ที่มีชื่อว่า Fast and Feel Love นะคะ ก็ดูจะแตกต่างจากหนังทุกเรื่องที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ดูน่าสนใจมากๆค่ะ เพราะได้นักแสดงนำอย่างยาย่าอุรัสยา แล้วก็ณัฏฐ์ กิจจริตค่ะ สองนักแสดงมากฝีมือของวงการภาพยนตร์ค่ะ มาร่วมงานกันในหนังเรื่องนี้ค่ะสำหรับ Fast and Feel Love นะคะ ก็มีความยาวทั้งหมด 2 ชั่วโมง 12 นาที ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ค่ะสำหรับ Fast and Feel Love นะคะ เป็นเรื่องราวของเกาค่ะ แชมป์ Sport Stacking ค่ะ วัย 30 ปีค่ะ ชายหนุ่มที่ทุ่มเททั้งชีวิตนะคะ ให้กับกีฬาที่เขาชื่นชอบค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะ มันคืออาชีพของเขาด้วยค่ะ ที่สำคัญค่ะ เขาต้องลงแข่งขันในแมตช์สำคัญระดับโลกค่ะ โดยคู่แข่งของเขาคือเด็กๆจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ เพื่อหวังที่จะโค่นแชมป์จากเขาค่ะ แต่ระหว่างการฝึกซ้อมนะคะเจค่ะ แฟนสาวของเขาเนี่ยกลับขอเลิกค่ะ ทำให้เกานะคะ ต้องเผชิญกับปัญหามากมายในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วเกาจะผ่านช่วงเวลาร้ายๆนี้ไปได้อย่างไรนะคะ ใครอยากรู้ต้องไปดูกันเองในโรงภาพยนตร์ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะ หลังจากชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบนะคะยอมรับเลยนะคะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีความเป็นพี่เต๋อสูงมากๆเลยค่ะ มันเป็นหนังที่ค่อนข้างเฉพาะกลุ่มนะคะ ถ้าชอบเนี่ยก็คือชอบสุดไปเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบเนี่ยก็อาจจะดูน่าเบื่อไปเลยค่ะ แต่ส่วนตัวเจ๊นะคะ เจ๊ชอบค่ะ ถือว่าทำออกมาได้สนุกค่ะ แล้วก็ enjoy ตลอดที่ได้รับชมเลยนะคะ กับมุกตลกล้อเลียนสังคมค่ะ แล้วก็ภาพยนตร์ชื่อดังค่ะ ที่ตัวผู้กำกับเองเนี่ยน่าจะชื่นชอบอยู่แล้ว บวกกับดนตรีประกอบนะคะ ที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของหนังเรื่องนั้นๆ มาจับวางใส่ได้อย่างมีสไตล์ค่ะ ซึ่งแม้บางอย่างเนี่ยอาจจะดูขัดกับสถานการณ์ของตัวหนังนะคะ แต่มันดันกลายมาเป็นลงตัวซะงั้นนะคะ หรือคำพูดติดหูติดปากนะคะของภาพยนตร์ค่ะ หรือว่ากระแสสังคมในยุคปัจจุบันค่ะ เรียกง่ายๆเลยนะว่าพี่แกอยากเสียดสี อะไรนะคะ แกใส่แบบจัดเต็ม no สน no care กรอบเรื่องของตัวหนังเลยค่ะ แต่ต้องบอกหน่อยนะคะว่าต้องเป็นคอหนังพอสมควรเลยนะ ถึงจะ get ในสิ่งที่พี่แกใส่ไว้แทบตลอดทั้งเรื่องค่ะ รวมไปถึง detail เล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ ที่มันแฝงอยู่ตลอดเวลาในการดำเนินเรื่องค่ะ ถ้าพูดถึงตัวหนังเรื่องนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากเลยค่ะ หนังเนี่ยเล่นกับความธรรมดาของชีวิตคู่รักคู่หนึ่งค่ะ อย่างเกาและเจค่ะ สองตัวละครที่มีความแตกต่างกันอย่างสุดกู่ค่ะ เกานะคะ ชายหนุ่มผู้ทุ่มเททั้งชีวิตค่ะ ให้กับ Sport Stacking ค่ะ โดยมีเจนะคะ เป็นผู้ support ให้เกาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ทุ่มเททั้งเวลาของตัวเองให้กับเกานะคะ จนวันหนึ่งค่ะ มันถึงจุดที่ peak ของเจค่ะ บวกกับวัย 30 บวก มันเป็นวัยที่ต้องจริงจังกับชีวิตมากขึ้นค่ะ เจนะคะ ก็เป็นตัวแทนของคนวัย 30 ค่ะ ที่ต้องการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย รักในความธรรมดาของชีวิตค่ะ ซึ่งมันตรงข้ามกับเกาเลยค่ะ ที่มีเป้าหมายและก็มุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำค่ะ จนบางทีนะคะ ก็อาจจะหลงลืมความสัมพันธ์กับคนรอบข้างค่ะ ซึ่งเขานะคะ ก็เลือกที่จะเล่าโดยปราศจากอารมณ์ดราม่าเสียใจร้องไห้ค่ะ แต่เน้นไปกับการแสดงหน้านิ่งค่ะ แล้วก็ dialogue ที่แม่งโคตรจี๊ดแล้วก็ทันยุคทันสมัยค่ะ เสียดแทงได้อย่างเจ็บปวดค่ะ ผสมกับมุกฮาๆนะคะ ที่พาเราคลายเครียดค่ะ ทำให้เราเนี่ยนั่งขำไปกับสถานการณ์ที่ตัวละครอย่างเกาเนี่ยต้องพบเจอในแต่ละเลเวลค่ะ สีสันที่สำคัญแล้วก็โดดเด่นมากๆนะคะสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือเหล่าบรรดานักแสดงสมทบค่ะ อย่างบทแม่บ้านเมทัลค่ะ ตัวกลมหน้านิ่งนะคะ ที่มีความมาดมั่นในอาชีพของตัวเองค่ะ ถือว่าเป็นแม่บ้านที่เก่งครบจบในคนเดียวนะคะ ตัวละครที่ออกมาแต่ละซีนเนี่ยเรียกเสียงหัวเราะให้กับคนดูได้ตลอดเวลาค่ะ หรือแม้แต่บทของปอค่ะ ผู้ดูแลโรงเรียนสอน Sport Stacking นะคะ กับสำเนียงการพูดที่โคตรแนวเลยค่ะ จริตในการแสดงถ่ายทอดออกมาได้อย่างมีเอกลักษณ์ค่ะ และที่สำคัญนะคะ รับส่งมุกได้ดีกับเกามากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยนะคะ ที่เจเนี่ยชื่นชอบเป็นพิเศษค่ะ บทแม่ของเกาค่ะ แม่ก็คือแม่ค่ะ ไม่ต้องเล่นอะไรเยอะเลยนะคะ ก็เรียกเสียงฮาได้ทุกมุกทุกเม็ดนะคะ ที่ตัวละครนี้ปล่อยออกมาค่ะ ไผ่หลิวค่ะ นักแสดงเด็กที่ acting ดีเวอร์ค่ะ ตัวละครลับสำคัญค่ะ ที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยคลี่คลายค่ะ ถือว่าน้องแสดงออกมาได้น่ารัก และก็จี๊ดไม่เบาสำหรับบทนี้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีนักแสดงอีกหลายคนเลยค่ะ ที่ออกมาแบบคนละนิดคนละหน่อยนะคะ และก็สร้างซีนอันน่าจดจำได้ให้กับคนดูไม่น้อยค่ะจะว่าไปแล้วนะคะ หนังเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นการหยิบนำกีฬาสแต็กนะคะ มานำเสนอผ่านเรื่องราวชีวิตประจำวันของคนวัย 30 บวกค่ะ ทั้งในเรื่องราวของความรัก ความฝันนะคะ รวมไปถึงการนำฉากล้อเลียนภาพยนตร์ ดนตรีประกอบ บทพูดเจ๋งๆนะคะ มาใส่ให้กับเรื่องราวให้มันสนุกขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Star Wars Parasite Fast and Furious ค่ะ ชื่อเนี่ยคล้ายๆกับหนังเรื่องนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะคะ นับว่าเป็นไอเดียที่แบบสุดไปเลยค่ะ กับความแหวกแนวของพี่เต๋อค่ะ ที่ข้าน้อยเนี่ยขอคารวะเลยค่ะว่าพี่แกกล้าทำว่ะ และดันทำออกมาดีซะด้วยค่ะ ส่วนการแสดงของณัฏฐ์ กิจจริตนะคะ ในบทเกาค่ะ ถือว่าสอบผ่านค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นนักแสดงอีกคนนะที่น่าจับตามองอย่างมากเลยค่ะ ใน acting ที่เหนือชั้นนะคะ ด้วย character แบบเนิร์ดๆนะคะ จังหวะการพูดแบบเร็วๆรัวๆนะคะ แต่ว่าหน้านิ่งค่ะ หรือแม้แต่จังหวะการปล่อยมุกนะคะ รวมไปถึง inner แบบเล่นใหญ่รัชดาลัยค่ะ พี่แกก็แสดงได้แบบสมจริงแล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้แบบ ถึงคนดูแบบสุดติ่งเลยค่ะ ญาญ่าอุรัสยาค่ะในบทเจค่ะ เรื่องนี้ญาญ่าน่ารักมากเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ โคตรชอบเลยเวลาญาญ่า speak English นะคะ คือสำเนียงเนี่ยโคตรอินเตอร์เลยอะแล้วมันก็ดูเท่ด้วยค่ะ ใน character ของตัวละครตัวนี้ค่ะ อยากบอกเลยนะว่าญาญ่า look เนี้ยคือดีมากค่ะ แค่ไปดูความน่ารักของญาญ่าเนี่ยถือว่าคุ้มแล้วค่ะ จะเอาอะไรอีก รวมๆแล้วนะคะ หนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เน้นไปที่เรื่องราวของการเล่นสแต็กเลยค่ะ แต่ว่าตัวหนังเนี่ยเน้นไปกับการใช้ชีวิตคู่ที่มันมีอะไรนอกเหนือจากคำว่าความรักค่ะ โดยเปลี่ยนวิธีเล่านะคะ มาให้มันดูไม่ซีเรียสจนเกินไปค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องไม่เหมือนหนังเรื่องอื่นที่เคยทำมาค่ะ ส่วน detail หลาย ๆ อย่างของหนังเรื่องนี้นะคะ ค่อนข้างเฉพาะกลุ่มพอสมควรค่ะ ถึงจะดูแล้วสนุกค่ะ อย่างการใช้มุกล้อเลียนหนังนะคะ ก็จำเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่เราเนี่ยจะต้องเคยดูหนังเรื่องนี้มาก่อนนะคะ ถึงจะเข้าใจกับสิ่งที่ผู้กำกับเนี่ยตั้งใจจะใส่เอาไว้ค่ะ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยดูสนุกขึ้นค่ะ แต่ถ้าไม่ get ทุกอย่างนะคะ ก็ถือว่าดูสนุกอยู่นะ แต่อาจจะมีบางมุมนะคะ ที่รู้สึกว่าหนังเนี่ยแอบหลอกคนดูอยู่เหมือนกันนะคะ อย่างการโปรโมทว่ามันเป็นหนังแอคชั่นค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นหนังออกแนวตลกร้ายกัดจิกล้อเลียนหนังมากกว่านะคะ และในส่วนของเรื่องกีฬาสแต็กเนี่ยยังไม่ได้ลงลึกมากเท่าที่คิดค่ะ ถ้าเทียบจากตัวอย่างของหนังนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบที่ทุกคนคาดไว้แน่นอนค่ะ Fast and Feel Love ค่ะ เร็วโหดเหมือนโกรธเธอนะคะ เจ๊ให้คะแนนไว้ที่ โอ้สนุกนะคะ เจ๊ให้ 7.8 เต็ม 10 ค่ะ เล่าเรื่องแบบจับทางไม่ถูกค่ะ แอบร้ายกาจในการกัดจิก ความบันเทิงสุดโต่งฉบับพี่เต๋อนะคะ มันโดนใจจริงๆค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะไปพิสูจน์หนังไทยเรื่องดีเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่คุณภาพอยู่แล้วนะคะ เมื่อเราได้รู้เนี่ยว่าพี่เต๋อผู้กำกับเนี่ยก็น่าสนใจอยู่แล้วนะคะ เชียร์เลยนะว่าไปดูเถอะค่ะ สนุกจริงค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ไปดูมาแล้วนะคะ สนุกหรือไม่สนุกยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ อยากอ่านคอมเมนต์ของทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทั้งในทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ แล้วไว้ว่างๆเนี่ยเจ๊จะมารีวิวกันอีกนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า